เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าแสนเพิ่นว่า แม่นโทรบอกชาวบุญแล้วบ่ได้แล้วตอนนี้
อันที่มาเว้าอันบ่อยู่เทิงกันบ่
โดยว่า50,000แม่เพิ่นน่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวบุญก็ แวะเข้ามาหาน้องกระแตและน้องไลอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มามื้อนี้ก็เข้ามาทางอันลานผักหรือว่าสวนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเทิงพี่แหละ แต่ว่า เป็นสีงอกๆพี่น้องเอ้ย บ่งามเนาะ เป็นสีขาวๆสงสัยฝุ่น บ่พอบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเค็มโพดเนาะ มันตายพี่น้องเอ้ย โอ้ผักกาดพี่น้องเอ้ย หรือว่าดินอาจจะแห้งพร้อมเนาะ นี่ บ่งามเนาะ ก็รดน้ำอยู่ โดย ไปจั่งใดบ่าวบุญก็สิพา พ่อแม่พี่น้องเนาะไปหาทางน้องกระแตและน้องไลก่อนพี่น้องเอ้ย อันเฮือนหลังน้อยเพิ่นก็ อยู่ข้างในพู้นแหละ โอ้มานี่ก็มีลานผักอีกเนาะ แต่ว่า มีผักแล้วบ่นี่ โอ้ ใช่แล้วเจ้าของเพิ่น ถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นปลูกผักแล้วบ่นี่ โอ้ โอ้ <laughs> โดยสบายดีน้อง กำลังซักผ้าบ่
โดยผม หากะมานี่ยังบ่ได้ซักอยู่
มาแต่ไสน่ะ
มาแต่เกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวโอ้ไปเกี่ยวข้าวบ่
โดย
โอ้
ว่าสิซักจักหน่อย
เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่เดี๋ยวนี้
ก็ว่าแนวนั้นก็แม่นนะ
ว่าในนั้นก็แม่นสองอย่างเลย
โดย
โอ้ หากะมาเนาะ
โดย
ไปเบิดสองบ่
ไปนำแม่นำสามโดย
ไปนำแม่โอ้แม่เพิ่นเฮ็ดหยังกินน่ะ
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกฮ้ายของแซ่บแล้วซั่นต้มข้าวเปียก เนาะ ต้มข้าวเปียกนำใส่ไก่พร้อมบ่
บ่มีดอก
<laughs> เด้อเด้อ เออ นานผักขุดใหม่อยู่หั่นบ่น่ะ
โดยน้องว่าสิย้ายขึ้นยังย้ายขึ้นบ่ได้
อืม
ผักยังอ่อน
ผักยังอ่อน
โดยเพราะว่าลองเบิ่งก็มีแต่ตาย
มีแต่ตาย
โดยพุ่นก็ตาย
โอ้
ผักยังอ่อนอยู่
ต้องให้มันอันใหญ่กว่านี้เนาะ
โดย
เพราะว่ามันอัน น้อยโพดนี่เนาะ
โดยผักยังอ่อนนะ
ไก่สะบ่นี่ คืออัน
บ่แม่นผักตั้งทางนี้หรือว่าเหยียบบ่หรือว่าหยังก็บ่รู้นี่
ฮะ โอ้
สิประมาณนั้น
แต่ว่าอันอยู่เทิงๆน่ะคือแห้งแท้เนาะ
โดยอยากเป็นดินแห้งไวโหดมื้อเช้านี่
แต่ว่ามันแบบว่างอกๆนะมันบ่เขียวคือแบบนี้
โดย แม่นแหละผักดินบ่อยากงามอยู่พุ่น นี่คือแบบนี้ดินงาม
ตัวนี้น่ะมันชุ่มชื้นอันกับมันใกล้อันคลองน้ำเนาะ
โดย
แต่ว่าบักถั่วนี่ก็เขียวแล้วนี่
โดยแตกยอด <laughs> เดี๋ยวก็เป็นเครือแล้ว
แตกยอดแล้วผักหอมผักหยังก็งามแล้วเนาะ งามอยู่แต่ว่าทางเทิงน่ะเป็นสีแห้งๆเนาะ
โดย
มันบ่งามคืออยู่ลุ่มมันบ่เขียว
อยากเป็นดินแห้งง่ายแน่
อันนี้อันเฮ็ดปลูกกันบ่นี่นะ
โดยลองเบิ่งผักหอมนะ
ลองเบิ่ง
เพราะว่าเห็น แบบเฮ็ดใน YouTube มันเป็นต้นที่ใหญ่นะถ้าเรากางแบบนี้
อ๋อ
ถ้าเราหว่านมันก็สิเป็นต้นน้อยๆถ้าเราแยกให้มันห่างๆมันก็สิเป็นลำใหญ่ๆนะจักหน่อย
ลองเบิ่ง
โดย แต่ก็ยังบ่ได้ดอกปลูกแบบนั้นคือสิได้แล้วบัดนี้เพราะว่าออกใบแบบนั้นแหละ
ยังบ่ได้ โดย
แบบนี้น้องเอามาปลูกแต่น้อยๆพู้น มันบ่ใหญ่นี่
บ่ใหญ่แล้วเนาะ
โดยถ้าแบบนั้นคือสิได้แล้วบัดนี้
ตัวนั้นบ่
โดย
อ๋อ เขียวงามอยู่ตัวนี้
แม่น
โดย ก็รอให้มันใหญ่อีกจักหน่อยจั่งแยกบ่อันพวกผักกาดอิหยังบ่
โดยแม่น
ตัวมันยังน้อยนี่เนาะ
แม่นแหละเพราะว่าน้องลองเบิ่งแล้วนะ
ต้องให้มันใหญ่กว่านี้ แล้วมันเหี่ยวบัดนี้
แม่นเอาขึ้นไปก็มีเสียถิ่มไปซื่อ น้องก็เลยเอาไว้นี่ก่อน
โดย ไปเกี่ยวข้าวติเกี่ยวไกลเติบบ่หม้องไปเกี่ยวน่ะ
ไกลเติบหั้นแหละ มันทางก็ยากแน่
อ๋อ ไปเกี่ยว กับแม่กับ น้องแต่นำ
โดย
ไปกันสามคน
โดยหาก็มาบักใด
หากันมา
โดยแล้วว่าสิไปซื้อน้ำมันน่ะบ่ได้
อ๋อ โดยน้ำมันหยังน้ำมันรถจักรนี่
น้ำมันรถไถ
สิไถ
บ่สิไปเอาลำมันอยู่เทิงพู้น
โอ้สิปลูกมันแล้ว
โดยสิปลูกแหละ แต่เพิ่นว่าให้พังเบิ่งผลก่อนเพิ่นว่า เพราะว่าทำอิฐน้องว่าสิเกี่ยวข้าวตัวนี้แล้วแล้วสิ ลงเลยนะแต่ว่าเพิ่นว่าให้พังเบิ่งดินเบิ่งผลก่อน
ย้านมันบวมสิบ่
โดย
อ๋อ โดยแต่ว่าอันไปก้นนี่บ่ได้ไปแล้วบ่
แล้วแล้ว
แล้วแหละเพราะว่า <laughs> มันอัน
บวมน้ำ
บวมน้ำมันบ่งามเนาะมันก็เลยไวเลยเนาะ
โดย โดย แม่
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่าไปหากลแต่บ่อนโนนบ่อนมันมีป่าหญ้าแน่จั่งซี้นะ
ก้นแต่ว่าก้นแถวอันว่าอันกกอันมันสูงอะเนาะ
โดย
อ๋อ ก็เลยแล้วเนาะ โดย ก็บัดนี้ก็สิไปหาเอาลำมัน
แม่น
มาไว้ปลูก
แต่ก็ยังบ่มีน้ำมัน
อ๋อ โดยน้ำมันมันขาดปั๊มบ่
แม่นน้องไปน้องมาแต่เกี่ยวข้าวน้องก็ไปแกงแฮด
แม่น
ว่าสิไปซื้อแต่ก็บ่ได้
แม่นเพราะว่าอ้ายก็ยังบ่ได้เติม
เพราะว่าสิไปซื้อแต่วานนี้ก็ว่าบ่มีบัดไปมื้อนี้ก็ว่าบ่มีอีก
น้ำมัน น้ำมันมันขาดปั๊ม
แม่นแหละ
หลายปั๊มก็ปตทนี่ก็บ่อยากมีบ่มีเลยทางอยู่เชโนก็บ่มีเบิด
โอ้
น้ำมันเพิ่นขาดปั๊มเนาะช่วงนี้ก็ขาดปั๊มอีกแล้ว
โดยคือช่วงนั้นเลยเนาะ
โดย
ช่วงนั้นก็หาน้ำมันรถจักรบ่มีช่วงนั้น
แม่น ก็ทั้งน้ำมันรถจักรทั้งน้ำมันรถไถอันตอนนั้นก็แต่ว่าตอนนี้น้ำมันรถจักรยังมีอยู่
โดย
ก็ขาดตอนอีกแล้วรอบที่สองแล้วเนาะ ก็ทั้งเทิงน่ะก็ของเจ้าน่ะว่าอันน้ำมันน่ะ
แม่นเบิดแล้วบ่แบบว่า น้องออกกันกับแม่จั่งซี้นะแหละแก่รวมกันเลยซี้นะ
อ๋อ
แบบว่าสิแยกส่วนไผส่วนมันแต่ว่าเฮ็ดช่วยกันให้แล้วจั่งซี้คือสมมุติว่าปลูกของแม่ก่อนแม่แล้วแล้วก็มาปลูกของน้องถ้าว่าลำมันบ่พอก็คือไปหามาช่วยกันอีกหั้นนะ
โอ้แต่ว่าไปปลูกหม้องเดียวกันบ่
เพิ่นก็3ไร่น้องก็3ไร่
โอ้อยู่หม้องเดียวกันเลย
โดยเพิ่นอยู่ในแคมทางนี้ดินเพิ่นดินน้องสิเข้าไปไกลพู้
อื ม ทางในของเจ้าน่ะ
โดย
โอ
ดินเพิ่นแปะกับทางดำแหละ
้ โดย เช่าแม่นบ่อันที่ว่าอันไปปลูกอะ
โดยเช่าเบิดแม่ก็เช่า
อื
น้องก็เช่า
มโดย
เพิ่นก็เอา3น้องก็เอา3หั้นนะ
3ไร่คือกัน
โดย
กว้างเติบเลยเนาะ
แม่นก็ครึ่งเฮกตาร์ก็หลายเติบแหละ
อื
พอดีอยู่ส่ำ
ม
พวกน้องนี่ ก็เฮ็ดค่อยหยังไปก็พอดีอยู่
โดยค่อยปลูกค่อย
โดยคือเพราะว่า
เฮ็ดไปแต่ละมื้อ
เคยรับจ้างเสียหญ้าสวนมันเพิ่นก็7ไร่น้องก็ยังเคยรับมาแล้วหั้นนะ
อื
ก็ไหวเพราะว่าช่วงนั้นแม่เสียใหม่ๆน้องก็ไปรับเสียหญ้าสวนมันนี่7ไร่ก็
ม
บางมื้อเพิ่นก็ไปช่วยบางมื้อน้องเฮ็ดคนเดียวจั่งซี้
อืมยังแล้ว
โดยก็4มื้อพอดีแล้ว
โอ้ ถือว่าไวอยู่เลยเนาะ
โดย
7ไร่ เสียหญ้ามัน บัดนี้ก็สิปลูกมันเองบัดนี้
โดยก็สิ
โดย
ลองเองเบิ่งว่าเฮ็ด
ลองเองเบิ่งเนาะ
แต่หมู่หลาย เฮ็ <laughs> ดตัวเองเบิ่งดูว่า
โดยลองเบิ่งบางเทื่อเราอาจจะได้กว่าอันที่เราไปรับจ้างรับบายเนาะ
โดย โดยแม่น
ก็ลองเบิ่งเนาะ ลองผิดลองถูกอิหยังก็ได้
อืม
ถ้าบ่ลองบ่รู้เนาะ โดยก็สู้ๆหั้นแหละ แต่ว่าอันเรื่องที่ดินที่ดอนนี่เด้ซะเนาะ
อุ้ยถามแล้วตอนนี้วานนี้เพิ่นไปเพิ่นยังบ่คำตอบบัดมื้อนี้เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าแสนเพิ่นว่า แม่นโทรบอกชาวบุญแล้วบ่ได้แล้วตอนนี้
อันที่ว่าเว้าหั่นบ่อยู่เทิงหั่นบ่
โดยว่า50,000แม่เพิ่นน่ะขายกับลูกเพิ่นมีผู้เดียวนะเพิ่นบ่ขาย
อื ม
เพิ่นอยากได้แสนโลดน่ะ
อยากได้100,000 บาทเลยบัดนี้
โดยโทรบอกชาวบุญแล้วบ่ได้
ป๊า ดติโต
มีแต่น้องสิเคลียร์เบิ่งตัวนี้มื้อแลงให้พ่อไปเคลียร์เบิ่งหั้นนะ
บ่ แต่หม้องนี้น่ะสรุปแนวใดซะหม้องนี้นะ
เพราะว่าแม่เพิ่นโทรมาแล้วว่าให้ขายแล้วก็ <coughs> เอื้อยเพิ่นก็ เป็นอันอัยการอยู่เมืองนี่ก็เพิ่นสิมาเซ็นให้
โอ้ขายได้บัดนี้นะ
ก็น่าสิได้แต่ก็ยังบ่ได้โทรคุยกับเพิ่นแท้ๆนะ
อ๋อ
ได้ยินแต่ผู้อ้ายโมผู้เพิ่นอยู่นี่น่ะเพิ่นบอกให้ เพิ่นว่าแม่โทรมาเพิ่นว่าให้ขายเพิ่นว่าให้เอื้อยมาเซ็นให้
แต่ว่าถ้าอันว่าทางนั้นโทรมาว่าให้ขายแล้วบัดนี้ก็คือถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างบัดนี้เนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นสิมาเซ็นให้เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เมืองนี่นะ
อ
เพิ่นก็มีเวียกมีงานอยู่เมืองนี่อยู่ใกล้ๆเพิ่นก็สิมาเซ็นให้
ื ม โด ย ก็คือสรุปหม้องอันเทิงที่ว่าอันเว้าว่าเพิ่นสิขายให้ราคา50,000เนี่ยบ่ได้แล้วบัดนี้
50,000โดย
60,000เอ้ยบ่แม่น
100,000 บาท
100,000 100,000 บาทเนาะโอ้โต
เพราะว่า50,000นั่นก็ยังหนักพอแรงแล้วนะ
ยังหนักอะเนาะ
แล้วมาแสนนี่ก็โอ้
โดยเราก็บ่ได้มีเงินถึงขนาดนั้นเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดยแต่ว่าอันหม้องนี้น่ะถ้าเพิ่นจะขายอีกบัดนี้ได้เท่าใดจ้ะบัด
ก็40,000คือเก่า
40,000ส่ำเก่า
โดย
โอ้โดยก็หม้องนี้ก็ดีกว่าเนาะก็มีแต่หม้องนี้น่ะ
แม่น
ถ้าว่าซื้อก็มีแต่เอาดินมาถมทางนี้เนาะ
โดยแม่น
ดินถมก็คือถมดินพะลานหินเนาะ
โดย
ให้มันปลูกผักปลูกหญ้าได้
เพราะว่าถ้าเราเอาดินมาถมหว่าง3รถนี่ก็สามารถปลูกหยังก็ได้นะ
แม่น
ปลูกมันปลูกหยังก็น่าสิได้
ปลูกได้เบิดเอาดินมาถมอันนี้นะ ให้มันสูงส่ำนั้นเนาะ
โดย โดยเพราะว่าทางเทิงมันก็ปลูกได้แบบมันแบบหยัง
ทางเทิงน่ะปลูกได้แต่ว่าทางลุ่มมันปลูกบ่ได้
โดย
มันเป็นดินเนี่ยดินพะลานหินเนาะ
โดย
สรุปหม้องนี้ก็ซื้อได้บัดนี้
แม่นแต่ก็น้องก็ยังบ่แน่นอนน้องยังบ่ได้โทรคุยกับเพิ่นคักแน่หั้นนะ
ยังบ่แน่นอนอีก อ๋อก็ยังแบบก้ำกึ่งอีกคือเก่า
โดยเพราะว่ามื้อแลงนี่สิให้พ่อไปเคลียร์ให้รู้เรื่องหั้นนะ
อื
แล้วสิโทรบอกทางบ่เตียงเพิ่น
ม โดยถ้าได้ ก็ดีคือกันหม้องนี้ก็เนาะ
โดยเพราะว่า
เพราะว่าในราคามันแค่30,000เอ้ย40,000เนาะ
โดยเพราะว่าน้องมักก็มักตอนนี้นะ
อ๋อ
เพ <coughs> ราะว่าเพิ่นถามน้องก็ว่ามักตอนนี้ เพราะว่ามันก็กว้างแหน่
โดย อืม
กับบ่ได้ทางอีก <laughs> โดยดินก็กว้างแหน่
แม่นก็มันแปลนเลยเนาะ มีแต่ มีเงินก็อันซื้อดินมาใส่
โดย
รถละเท่าไรเดี๋ยวนี้รถละแสนบ่
110,000
110,000 ก็เพิ่นถูไถให้เลยเนาะ
โดย โดย
รุดให้เลย โดย ก็สิไปอัน เกี่ยวต่อบ่มื้อนี้น่ะ
บ่มื้ออื่นมีแต่สิไปขนข้าว
อื
มื้อนี้สิว่าสิไปเอาน้ำมันถ้ามีน้ำมัน
ม อืม
ก็สิไปหาซื้อเบิ่งนำร้านนั่นอย่างนี้แหละ
หาซื้อเบิ่งนำร้าน
โดย
ก็บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่ขนาดในปั๊มยังขาด
แม่น
เออเนาะมันอยากหายากอยู่น้ำมันช่วงนี้ก็
โดย
โดย ก็ สู้ๆเนาะ
โดยโดย
เป็นกำลังใจให้ จั่งใดก็ได้ ค่อยเฮ็ดค่อยทำอะเนาะอิหยังก็ได้ถ้าเราบ่ลงมือทำมันก็
โดย
บ่ได้เนาะอิหยังก็เนาะ
แม่น
ลองผิดลองถูกคืออ้ายว่าน่ะเนาะ
โดย
ก็คือผักนี่แหละเนาะแปลงนี้มันงามแปลงเทิงมันบ่งามอะเนาะ กะแปลงเทิงแสดงว่าดินมันนี่บ่งามเนาะ
โดย
ตัวนี้น่ะดินงามนี่เขียวงามเลยแต่ว่าทางเทิงน่ะดินบ่ค่อยงาม
แม่น
แต่อีกอันแปลงหนึ่งน่ะเห็นมันอันนั้นมันตายมันเค็มบ่
มันว่าเค็มก็แม่นมันถี่
มันที่อ๋อ
แม่น เพราะว่า เพิ่นหว่านนะแต่เพิ่นหว่านถี่เกิน
โดย
แล้วก็เลยตาย
ก็เลยตาย
แต่ส่ำนี้ก็ยังถี่แบบว่า อยู่แปลงเทิงอะบ่อนหนึ่งที่น้องหว่านห่างๆนะก็พอดีนะก็คือบ่ได้รกเลย
พอดี แม่นๆอ๋อ
มีแต่รดน้ำเอาประมาณนั้นน่ะ
บ้านที่เกินมันก็บ่งามเนาะมันงำกันว่าง่าย
โดย
แต่ว่าผักอันนี้น่ะงามเนาะผักบัวนี่เขียวงามอีหลีน่ะ
โดย
โอ้ผักบัวใหญ่บ่
โดยก็ยังสิเอามาปลูกอีก
แต่ปลูกผักบัวนี่ก็งามนะผักบัวใหญ่
โดยเพราะว่า ลองเบิ่งนะนี่
ดอกก็ได้ผลอยู่ตัวนี้
น้อง โดยน้องปลูกอยู่เทิงพู้นบ่ได้
โอ้
มีแต่แห้งเขาเลยบัดน้องย้ายมาลุ่มมันก็เกิดอยู่
โอ้ โดย ต้มข้าวเปียกสุกแล้วบ่ ไปจะไปทางอัน แม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดกินแล้วแล้วบ่ไปกินแล้วบ่นี่
โดย ยังดอก
ยังบ่ทันแล้วบ่ซักผ้าแล้วก่อนบ่
โดย โดยก็ยังสิเฮ็ดเวียกอีกอยู่
โอ้โดยเดี๋ยวไปหาทางอัน
โดย
แม่น้องไล่ก่อนซะเนาะโดยให้น้องไล่เพิ่นซักผ้าก่อน
โดย โดย
โดย ไปมาเบิ่งเพิ่นต้มข้าวเปียกก่อนแล้วแล้วบ่
แล้ว
เป็นตาได้กินนำแล้วบ่นี่
แล้วแล้วได้กินแล้ว
โดยสบายดีน้องล่ะ
มาดี
โดยสบายดีเนาะแม่เนาะ
เลย
โดยสบายดีน้องแต่
กินแล้วต้มแล้วแล้วนะ
<laughs> ไผ โอ้ ปาโต อาหารเที่ยงบ่นี่
โดย
อาหารเที่ยงต้มข้าวเปียก
หากสิมากินข้าว
ข้าวก็ร้อนๆเลยบ่
เลยมันฮ้อนเลย
โอ้ ร้อนๆเลย
นี่แหละ
โอ้ยังควันกุ้มอยู่ ต้มข้าวเปียกใส่ลูกชิ้น
เลย เลย
แล้วแหละเนาะบัดนี้
แล้วแหละอันนี้แหละกินกับข้าว
อันนี้กินกับข้าวต้มข้าวเปียกกินกับข้าว
ข้าวกินกับข้าว แม่น
โอ้โห ต้มข้าวกินกับข้าว
แม่ กินแบบง่ายๆนะ
<laughs> เลยกะแซ่บคือกันนะ
แซ่บคือกัน
แซ่บคือกันอ๋อโดยกะหาถ้วยหาชามมาใส่กันลงมือเลยบัดนี้เนาะ
เลย
โอ้ลงมือแล้วก็สิไปเวียกต่อบัดนี้
บ่บุญกันลงมือนำบ่
โอ้ยเอาเลยแม่เดี๋ยวเฮาอัน หากะกินมา
กินแล้วก็สิไป หาข้าวเวียกอีกแล้ว
โอ้
พักกินข้าวเลย
เลยไป
ไปหาแนวมากินแรงแล้วบัดนี้
ไปสิไปหาหยังน้องแต่บัดนี้
จักมีแนวกินแล้ว
จักได้หยังเอาอันนั้น
เลย
พักเอาไม้ไปแล้ว
หน่อไม้หน่อมันก็
ไปหาหน่อไม้
เอามาแกงเนาะ
เลย เลย ได้แนวละเล็กละหน่อยมาเอามาเก่งใส่กัน
โดย
กิน
มื้อนี้ก็ต้มข้าวเปียก
เลย
หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> รอบเที่ยง
บอกเที่ยง
กินรอบเที่ยงยังมื้อแลง
ยังมือแรง
กินมื้อเช้ายังรอบเที่ยงเนาะ
แม่น
ก็หา กิน อันหยังเอิ้นคาบต่อคาบเนาะ
แม่
หรือว่ามื้อต่อมื้อ
แม่
โดยให้ละทั้งพ่อเพิ่นไปไสล่ะ
พ่อเพิ่นอยู่ใน
อยู่ในเพิ่นบ่ โดยเราก็ อยู่ในเพิ่นเดี๋ยวเราก็มา
ว่าสิไปเอาน้ำมันบัดบ่มีอันน้ำมันรถ
กิน บ่มีน้ำมันรถ
บ่
น้ำมันขาดปั๊ม
แม่น
แม่นเพราะว่ามัน
มื้อก็ยังบ่มีอยู่
โดย น้ำมันมันขาดปั๊ม2-3มื้อแหละ
แม่น
มัน
บ่จักว่ามื้อใดครับแต่มื้อชื่นผู้สามมื้อนี่แหละ
ทางเชโน่ก็ขาดคือกัน
ยังบ่จักว่ามื้อมา
แม่น
เก่าเขาเจ้ายังบอกเลยว่ามื้อใด
เพราะว่า
มื้อนี้
แวะเติมน้ำมันก็บ่มีน้ำมันคือกัน น้ำมันขาดปั๊มช่วงนี้
มันขาดปั๊มเนาะ
โดย เอาซะเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปลุยงานอันเวียกต่อ
โดย
ไปสิไปเอาน้ำมันมาปลูกเนาะแม่
แม่นน้ำมันบ่น้ำมันมาไปแก่น้ำมันน่ะนะมาปลูกนะ
โอ้
ได้ชื่อน้ำเพิ่นบน
โดย
เอาไหมล่ะบนนิดบนหน่อยแหละ ขอนำชื่อน้ำบนไหนบ่เพิ่นบ่งามบนปะก็เก็บเอา
น้ำมันหั่นบ่
แม่น
โอ้
ชื่ออะไรผัดมันนะ
โอ้ไปซื้ออันในสวนที่ว่าเพิ่นกลก่อนหั่นบ่
แม่น
เพิ่นขายในลำมันนี่
เพิ่นก็ขายรถละแสนปลายนี่แหละคัน
รถละแสนปลาย
แม่น
เครื่องรถก็ ประมาณ70-80 พัน
อ๋อ
เครื่องบ่เต็มก็70-80
อ๋อ เอามาแล้วเราก็ต้องตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเลยเนาะ
แม่น ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เราก็ไป มีน้ำยาใช้น้ำยาอีกไปเสียบ
แช่อันบ่ให้มันตายนี่บ่
แม่น
หรือว่าให้มันออกอัน
แช่ให้ยั่งหาก
โอ้ให้หากมันออกมาก่อน
แม่น
โอ้
น้ำยาแตกหาก
อ๋อ
คนว่าแช่เจ็บว่ะ
บ่
เอาแตะพูชีวิตนี่แหละ เฮาก็เฮ็ดน้ำมูเฮาว่าท่านเคยเฮ็ด
ยังทันเคยจักเทื่อครั้งแรกแม่นบ่นี่
เคยเฮ็ดแต่ว่าบ่มีของเจ้าของ
โอ้เคยแต่ไปรับจ้าง
แม่นเคยเป็นกรรมกรนี่แหละเจ้าของยังบ่มี
โอ้ อ่าๆ
ก็จำว่าบ่เคยเลยเนาะ
แม่นแม่น
เฮายังบ่เคยเฮ็ดเด้
แม่น
เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้แต่เฮายังบ่ได้เฮ็ดของตัวเอง
แม่นบ่ฮู้ว่าผลมันสิออกมาแบบอันแบบใด
แม่น
เพราะว่าเฮาบ่ได้อันลงทุนเองตอนนั้นเนาะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นจ้างว่าไปเฮ็ดเด้อแล้วก็ไป
แม่นแม่น
เพิ่นให้เอาน้ำยาเอามันยังใส่ก็
ใส่
ใส่ เซน้ำยาแล้วมาซื้อใส่ก็เคย
โดย
น้ำยาน้ำเหม็น
เคยเฮ็ด
อืม
โอ้ยมันก็บ่เหม็นและคันว่าอันน้ำยาแบบแช่ใหม่ๆนะแบบเขาปะเมียนอันดนๆนะขี้ยางยังบ่ได้เหม็นปานใด คันน้ำแช่มันน่ะโอ้ยใกล้บ่ได้เลยบายมือนี่ว่าขอโทษน้ำ
มันเหนียว
มาล้างสไลด์ยังเหม็นอยู่
มันเหม็น
มัน
แม่นว่าเสือนะก็ได้ถิ่มเลย
โอ้
ติดเชื้อติดแพ้ทิ่มเลยเชื้อผ้าน่ะมันเน่า
บ่
ก็เจ้าแช่เขาสิไลน้ำยานะเขาละป้าไว้
โอ้
มาเขาจ้างเขาไปเฮ็ดเขาก็ให้เขาปุ่มลงกันเก่าหั่น
อ๋อ
มางมแล้วมันก็เบิดแล้ว
โอ้อันน้ำยาแช่อันหากมันนี่บ่
แม่น
โอ้
ถือคนก็แซ่บ
ถือคนก็แซ่บคือว่าง่าย
แม่
เฮาแช่ดนเนาะเฮาแช่ดน
แม่แช่แหละเพิ่นเอาแต่ลำมันน่ะไปปลูกแต่ว่า
น้ำยาไว้ใช้คือเก่า
หึงๆก็ยังปะมันหันอยู่
อืม
บัดจะแช่แล้วมาแช่อีกแบบสิได้น้ำยาว่าซั่นซะ
อาๆๆโดยคือขั้นตอนปลูกมันต้องแช่ก่อนเนาะ
แม่น
โอ
โอ้ยหลายติดห้ลายตอนมาลักสิมัน
หลายทิศหลายตอนเนาะ
เลยคันว่า
โดยโดย
เฮาไปปักไปเสียบเฮาก็ได้เบิ่งตามันอีกถ้าไผปักบ่เป็นก็ ปิ้นขึ้นเทิงก็สิตายอีกบ่เกิด
บ่
แม่น
โอ้มีต้องอันเอาเบิ่งตามันอีก
แม่นบ่าวุ่นไปเบิ่งมันลำมันมันตั้งขึ้นเนาะเจ้าไปสังเกตมันสิมีดอกโนมันน่ะนะ
หน่อมันถ้าว่าเราหันลงหลุมมัน
หันลงลุ่มเลยตายเลย
ตายเลยโอ้
ถ้าบ่ตายก็มันเกิดก็มันก็เกิดไปแต่มันนะแต่ว่ามันบ่มีหัว
อืม
มันยังบ่ถึงเรื่องมันน่ะ
อืม
มันบอกว่าเห็นหมู่ได้เห็นหมู่ควัดโอ้ยจะอ่อนเด้จะอ่อนเด้เฮ็ดได้ตัวบ่มี
ก็เลยอยากลองเฮ็ดบาดนี้
ก็เลยอยากลอง
อื
ถึงว่าไปขอเช่าที่เพิ่นก็เช่าติดหนี้เพิ่นนั่นแหละ
ม โดยโดย อ๋อ
ก็บ่ได้เอาหลายดอกเอาจัก2ไร่ ลูกก็ประมาณ3ไร่นะสิเป็น 5 ไร่แล้ว
โดย ลองเฮ็ดทดลองคือกัน
โดย
อืมโดยโดย
เดี๋ยวนี้เขาแก่มาขายอยู่คุมื้อคุมื้อนี่ขายกับบ้านนี่รถเพิ่นมาตรงเอา
อืม
อยากเฮ็ดได้เฮาผู้มันบ่มีติ
โดย
หันใจจดจ่ออยู่
<laughs>
เออ
เออ
โอ้ยลูกเอ้ยว่าเฮ็ดได้ว่าไปบืนไปนำเพิ่นแหล้วว่าก็เลยไปเว้านำเพิ่นเพิ่นก็ให้ติดเพิ่นว่าติดก็ติดแล้วให้หาให้
โดย อืม
รับเพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดได้จ้ะ
โดยโดยโดย
คันเฮาบ่เฮ็ดก็คือสิบ่มีอันมือนั่นนะว่าบุญ
แม่น
นะว่า คันเฮาเฮ็ดมันคือสิ มีบ่อนคล้องแน่ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันสิไปคล้องอยู่ตอนไหนบาด
โดย
นี่ก็อยากลองทดลองเบิ่ง
ทดลองเบิ่งเนาะ
โดย
โดยได้สิได้สิเสียก็ต้องลองเบิ่งก่อน
ลอง
อ่า
จำเป็น
โดย อาจะเฮากลับก่อนเด้อจ้ะแม่เด้อมื้อนี้
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาเล่นนำใหม่เนาะก็เตรียมพาข้าวพาน้ำ
โดย โดยโดย
สิกินข้าวกับข้าวเปียก
สบายด
โดยโดยสบายดีเนาะแม่เนาะโดยสบายดี
ี ไป
โดยสบายดีน้องหล่ากลับก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ
สบายมาสบาย
โดยโดย <laughs>
ไปยังข้ามมาจะของเอ้ยมุกใจหลายๆมาลิ้นน้ำกัน
โดยโดย กับ โดยโดย เนาะ
อยู่บ่อยู่กับพระเขาบ่
เอาเลยพ่อเอาเลยเฮากินอันยังแน่นท้องอยู่กินตอนเช้านี่
เออ เออโดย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 
โดยโดย กลับก่อนเนาะพ่อเนาะ
โชคดีโชคดี
สิปลูกมันเนาะ
โดย
อืมโดย
มันก็เป็นหนี้เป็นสินเป็นยามันเป็นหนี้ยามัน
อืมโดยโดย
เป็น สู่ชนได้
แม่นแม่นเนาะลำมันก็
โดยโดยโดย
ยาวอยู่เนาะ
โดยโดย
โอ้งามอีหลีอันว่าอันเพิ่นพ่นออกแล้วเนาะ
ปีนี้แหละจะเป็นปีทำเอง
อืมปีนี้ปีทำอิฐ อันนี้ก็ ลำที่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใดนี่เนาะ
บ่แม่นทั้งมักพันแบบนี้เลย
ฮะ
มักพันแบบนี้
อันนี้มันเป็นพันธุ์เตี้ยบ่นี่นะ
เอามันคนนี้มันแต่ละคนมันคิดบ่คือกันผู้มักในหนึ่งผู้หนึ่งมักในหนึ่ง
โอ้
ว่าหมอนี่แม่นอยู่มันน้อย มันหัวมันโอ้ก็มัน
หัวใหญ่บ่นี่น่ะ
หัวใหญ่ก็มันหลาย
อ๋อ
เพราะว่าคอมันบ่คือกันเนาะ เขาเบิ่งอันนี้เด้นี่ พันเตาง่อยก็มีพันนั้นก็มีเอาแต่ผู้มักนะ
อ๋อต้องเบิ่งข้อนี่บ่
โดย
โอ้ถ้าข้อมันถี่นี่คือว่าง่ายหัวมันออกรก
แม่นแล้ว หัวมันก็ดกหัวมันก็หลาย
อืม
แต่ละคนนี่มันมักบ่คือกัน
มักบ่คือกัน
โดย
คิดว่า
บ่แม่นว่าติว่าลำมันน้อยบ่แม่นได
บ่
เป็นน้ำพันมันได
โอ้เป็นน้ำพันธุ์อีกแต่ว่าอันยาวๆสูงๆนั่นก็อีกต่างหากอีก
แม่น
โอ
พันหนึ่งต่างหากอันนั้นเพราะว่าปีนี้มันก็ได้เสาหลายบอนแน่
้ อืม โดยปะไว้ซี้นี่มันบ่ตายแม่นบ่
บ่
คือปะไว้นี่ก็อยู่ซี้นะ
อยู่แบบนี้แหละเวลามันมือเขาเอาไปแช่น้ำยาเขายังลงปลูกให้เขาพวนแล้ว
คือไผปลูกนี่ก็ต้องแช่น้ำยาทุกคนบ่นี่นะ
แช่บ่แช่มันก็บ่งามแล้ว
อื
ต้องแช่มันนะ
มอืม
คันว่าเฮ็ดแบบเบาบางบ่แช่มีบางคนเขานายทุนมาจ้างเนาะ
โดย
จ้างแล้วบัดนี้บางคนซื้อน้ำยามาให้ เขาเลยบ่แช่ ก็แล้วเอาไปแช่ของเขานะมันบ่งาม
อื
นั่นเนาะอันนี้เขาต้องแช่ให้ของเขาเองเด้ซั่น
ม โดยต้องแช่
โดย
โดยอาศัยเฮากลับก่อนเด้อพ่อเด้อ
โชคดีโชคดีโชคดี
โดยสบายดีเนาะพ่อเนาะโดยสบายดี กลับก่อนพี่น้องเอ้ยก็ แวะมาหาทั้งครอบครัวน้องเตเนาะปลูกผักของพ่อเพิ่นก็งามซ้ำ
โดย
เขียวคักกะดีอันนี้ออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาตอนนั้นกำลังปลูกเนาะ
บ่ได้กิน
พอได้กินเนาะบ่เฮ็ดก็บ่มีอันใส่จุใส่แจ่ว โดยผู้ ลำมันเพิ่นอันเตรียมสิไปปลูกก็โอ้พี่น้องเอ้ย หัวลำใหญ่นี่เนาะ โอ้ โดยวันนี้บ่าวบุญก็สิต้องเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้เนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปพี่น้องคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญก็ขอฝากไว้พี่น้องเนาะซอยได้ซอยแชร์ซอยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญอีกคือเก่าเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะไปแล้วสบายดี